ถ้าคุณหรือคนใกล้ตัวเริ่มเข้าสู่วัย ห้าสิบ จะแล้วมีคำถามเต็มหัวว่า อาหารเสริมมันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่กินจะเป็นอะไรไหม แล้วกินอะไรดี กินยังไงให้ไม่เสียเงินฟรี วันนี้ผมลุงหนึ่งวัยห้าสิบปลายปลายจะมาเล่าแบบไม่วิชาการไม่อวดรู้ แต่เล่าให้ฟังแบบคนมีประสบการณ์แบบจริงใจปนขำๆ แต่มีสาระให้คิดแน่นอนไปครับ ลุย อี พี หนึ่ง อายุ ห้าสิบ แล้วร่างกายมันเริ่มยังไงบ้าง ผมขอเริ่มจากสิ่งที่ทุกคนไม่อยากยอมรับ แต่สุดท้ายก็ต้องเจอเหมือนกัน พี่ชายวัย สี่สิบ วิ่ง ห้า กิโลแล้วไม่หอบพี่ชายวัย ห้าสิบ วิ่งไป ห้าร้อย เมตร หอบจนลืมชื่อเมียเอ้า มันก็จริงใช่ไหมล่ะ ร่างกายมันไม่เหมือนเดิมระบบเผาผลาญเริ่มช้าความยืดหยุ่นของข้อก็ลดกล้ามเนื้อลีบเร็วไขมันมาไวภูมิต้านทานก็เริ่มมีเออเออให้เห็นซึ่งปัจจัยทั้งหมดนี่แหละ มันคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนวัย ห้าสิบ อย่างพวกเราเริ่มมองหาตัวช่วยอย่างอาหารเสริม อี พี สอง อาหารเสริมคืออะไรกินแล้วบินได้ไหม อาหารเสริมมันก็คือสารอาหารเข้มข้นที่มาในรูปแบบแคปซูลเม็ดผงหรือเครื่องดื่มไว้เสริมสิ่งที่เราขาดจากอาหารปกติย้ำว่าเสริมนะครับไม่ใช่แทนข้าวอย่าคิดว่าแดกแค่วิตามินรวมแล้วจะอยู่ได้โดยไม่ต้องกินข้าวกินปลา แบบนั้นไปอยู่ในเกม อาร์ พี จี ดีกว่าอาหารเสริมมีหลายยกลุ่มเช่นวิตามินเช่น C D E บี สิบสอง แร่ธาตุเช่นแคลเซียมซิงค์แมกนีเซียมน้ำมันปลาคอลลาเจนโคกสิบสมุนไพรเช่นถั่งเช่าโสมเห็ดหลินจือและอื่นๆที่โฆษณาทีไรเราอดซื้อไม่ได้ทุกที อี พี สาม คนวัย ห้าสิบ ต้องการอาหารเสริมเพราะอะไร เหตุผลหลักๆที่เรารู้สึกว่าควรกินมีดังนี้ครับ หนึ่ง ร่างกายดูดซึมได้น้อยลงเมื่อเราแก่ระบบย่อยระบบดูดซึมมันเริ่มช้าบางทีถึงกินผักผลไม้แต่ร่างกายก็เอาไปใช้ไม่หมด สอง กินอาหารไม่หลากหลายอย่างผมนี่ขี้เกียจเคี้ยวข้าวเย็นบางวันก็กินแค่ขนมปังกับกาแฟพอเช็คจริงๆร่างกายขาดหลายตัวเลย สาม โรคประจำตัวเพียบเบาหวานความดันไขมันพอมีโรคก็ต้องกินยาหลายอย่างยาบางตัวดึงสารอาหารบางตัวออกจากร่างกายเลยต้องเสริมกลับเข้าไป อี พี สี่ แล้วอาหารเสริมมันจำเป็นไหมเอาตรงๆเลยนะ ไม่จำเป็นถ้าคุณกินอาหารครบหลากหลายพักผ่อนดีออกกำลังกายสม่ำเสมอแต่ มันจะเริ่มมีประโยชน์ถ้าคุณทำไม่ได้ตามนั้นเพราะชีวิตจริงมันไม่ได้สวยงามเหมือนในโฆษณาใครจะกินได้วันละห้าหมู่ครบสามเวลาใครจะมีเวลาวิ่งวันละชั่วโมงบางทีตื่นมายังไม่ทันได้แปรงฟันก็ต้องรีบไปทำงานแล้วอาหารเช้าก็เลยกลายเป็นกาแฟดำกับความเครียดถ้าเป็นแบบนี้อาหารเสริมบางตัวช่วยได้แน่นอนแต่ต้องเลือกให้เหมาะกับตัวเองนะครับ อี พี ห้า อาหารเสริมยอดฮิตของคนวัย ห้าสิบจุดหนึ่ง วิตามินดีแคลเซียมช่วยให้กระดูกแข็งแรงลดความเสี่ยงกระดูกพรุนสอง น้ำมันปลาโอเมก้าสามบำรุงสมองหัวใจลดไขมันในเลือดกินแล้วฉลาดขึ้นไหม ไม่รู้แต่รู้สึกใจเย็นขึ้น สาม วิตามิน บี สิบสอง ช่วยเรื่องระบบประสาทความจำและพลังงานในร่างกาย สี่ โคเอนไซม์ คิว สิบ เติมพลังให้เซลล์มีผลดีต่อหัวใจและพลังชีวิต ห้า ถั่งเช่าโสมเพิ่มพลังความฟิตแบบพ่อบ้าน อารมณ์แบบกลับบ้านไปยังมีแรงล้างจาน อี พี หก ซื้ออาหารเสริมยังไงไม่ให้เสียเงินฟรี อย่าเชื่อคำโฆษณาเว่อร์ๆว่ารักษาได้ทุกโรค ซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือมี อย.และผ่านการรับรองอ่านฉลากก่อนทุกครั้งดูวันหมดอายุให้ดีอย่ากินเกินที่ระบุไว้และที่สำคัญ ปรึกษาแพทย์ถ้าคุณมีโรคประจำตัว อี พี เจ็ด อาหารเสริมไม่ใช่อาหารหลักบางคนพอกินอาหารเสริมแล้วกลายเป็นแบบนี้ วันนี้ไม่กินข้าวหรอกกินวิตามินรวมไปละ จบขอบอกเลยว่าแบบนี้ ร่างพังแน่นอนครับอาหารเสริมคือผู้ช่วยไม่ใช่พระเอกพระเอกตัวจริงคืออาหารธรรมชาติอย่าลืมกินผักผลไม้โปรตีนดีๆออกกำลังกายเบาๆเดินบ้างนอนให้พออย่าให้ของเสริมกลายเป็นของหลัก อี พี แปด แล้วผมล่ะ กินไหม ตอบเลยว่า กินครับ แต่ผมไม่ได้กินทุกอย่างนะผมเลือกเฉพาะที่คิดว่าร่างกายขาด และกินแค่ช่วงที่ร่างกายมันฟ้องอย่างบางวันรู้สึกเพลียๆก็อัดวิตามิน บี ถ้าหัวใจเต้นตุบๆก็หยุดถั่งเช่าล้อเล่นนะ อี พี เก้า สรุปแบบคนวัยห้าสิบพูดกันอาหารเสริมสำหรับผู้สูงอายุไม่จำเป็นทุกคนแต่อาจจำเป็นสำหรับคุณถ้าร่างกายคุณต้องการให้คิดแบบนี้ครับ อาหารเสริมไม่ใช่ของวิเศษแต่คือเครื่องมือช่วยพยุงชีวิตให้เดินได้ดีขึ้นถ้าใช้ให้ถูกมันช่วยได้ถ้าใช้มั่วมันแค่เปลืองถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเออ เข้าใจขึ้นว่าตัวเองควรกินไหม หรืออยากแชร์ให้พ่อแม่เพื่อนหรือแฟนวัยห้าสิบบวกเข้าใจเรื่องนี้กดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยครับและถ้าอยากฟังเรื่องวัยห้าสิบแบบขำๆมีสาระแบบนี้อีกอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่ง นะครับแล้วลุงจะมาเล่าเรื่องวัยทอง แบบไม่ต้องเครียดเพราะแก่ ไม่แปลว่าเฉา